อืม
ไปไหน
ขอบคุณนะนุกกับ
เพลง Happy Birthday
น้องนิลินคนสวยนะคะ ที่นำเค้กมาให้น้องอั่งเปานะคะ ขอบคุณค่ะเออ
หันหน้าไม่ต้องหันหน้า หันหน้าไปตรงๆเนี้ยหันเออไม่ต้องให้เขาเห็นเขาอยู่แล้วนะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
To you
to Happy
Happy birthday to you
Happy birthday to you ว้า To you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
เอามายืนข้างมามานี่ข้างมายืนเนี่ย
Birthday to you
Happy birthday to you
Day to อังเปา Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
ลุกมาตรงข้างน้องนี่ลูกมา
Happy birthday to
เฮ้ย
อ่าเปล่าครับ
you
อธิษฐานด้วย ขออธิษฐาน
ขอให้เป็นคนเก่งเรียนหนังสือเก่งๆมีตังค์เยอะ
อืมมาม่าขอให้อังเปาเป็นเด็กดี ไม่ดื้อไม่ซนเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่เนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตั้งใจเรียนเนาะมีแต่คนรักใคร่เอ็นดูนะครับ
เจ๊ขออย่างหนึ่งเจ๊ขออย่างหนึ่งอย่าให้เปาดื้อกับเจ๊
เปิดไฟก่อน เอ๊ะเปิดไฟก่อน
ป๊าป๊าขอให้อั่งเปาเป็นเด็กดีนะครับ เป็นที่รักใคร่ของทุกๆคน
นี่เดี๋ยวดูนี่
อ่า
ครับ
อ่าอังเปานั่งค่ะมาม่ามีเซอร์ไพรส์ค่ะ
ป๊าป๊ารู้ไหมน้องบอกว่าเค้กคือโดเรมอน
อันมาดู
มามามีเซอร์ไพรส์ปิดตากัน
อ่ะ อั่งเปาอั่งเปาหมาม้ามีเซอร์ไพรส์
เฮ้ยเฮ้ยไปนั่งหันหันหลังมาเหมือนเดิมตอนที่ให้เค้กหยุด
เอาไปนั่งนั่งตรงนู้นก่อนครับ
นี่รีโมทนะ
ปิดก่อนปิดก่อน
ของเจ๊เอาคาปิบาร่าของน้องมาก่อน
บ้าเอาค่ะมีเวลามาคนเดียว
เฮ้ย
อ่า
ว้า
อันนี้ของเปานะมาสั่งมาจากเส้นฉานโอเคหอมกันเอ้ยจึ้งใจจังเลย อ่ะป่านั่งลงอ่ะ
เดี๋ยวแกะพร้อมกันหมดเลย
เดี๋ยวนะอ่ะ ของเจ๊ของเจ๊ของเจ๊ไปของเจ๊
นี่ของเจ๊เป็นคามิอะไร
อืมอ่ะเจ๊
ที่เป็นข้อมือน่ารักไหม
พี่เหนือฝากอะไรมาให้เปา
ที่เหนือฝากเสื้อรถถัง
อ่าพี่ เจเป็นตัวแทน
เราด้วย
เจเจเป็นตัวแทนพี่เหนือนะครับ
พี่เหนือบ้านให้ด้วยนะเนี่ย
อ่ะ มาป๊าป๊าไป
ไหนถือถือก่อนถือก่อนทับปะเนี่ย
อ่า อันนี้ของป๊าป๊า
อ่ะ
ของป๊าป๊า
อันนี้ของป๊าป๊า
ป๊าป๊าอันนี้ค่ะป๊าป๊าอืมอันนี้ก่อน
ของป๊าป๊า
อ้าว
หลุดค่ะ คุณขา
อ้าว อ้าว
อันนี้ห่อให้ลูกแล้วเนี่ย
อันนี้ของป๊าป๊าอันนี้ของป๊าป๊า
ทำไม
อ่า
อ่า
ห่อสีชุดอ่ะ
ขวัญใจประชาชนครับ
อ่า
ขวัญใจ
ขอบคุณป๊าป๊าหมาม่าและพี่เหนือและเจยงข้ามากเลยครับ
อ่า
อย่าลืมขอบคุณเค้ก
และขอขอบคุณครูปุ้ยมากเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่อวยพร
เออของครูปุ้ยอยู่ไหนเปลของครูปุ้ยมา
ไหนไหนจะยุไปดูดิ
ขอบ ขอบคุณทุกคนที่อวยพรให้น้องอั่งเปาหน่อยครับ
อย่าลืมเค้กอย่าลืมเค้ก
แล้วก็ขอบคุณพี่ลินด้วยนะครับขอบคุณนานุกนานิกด้วยนะครับ
เออ เออ ขอบคุณนะนุ่น
ขอบคุณครับ
ชอบไหมครับเค้ก
ชอบมากเลยครับ
อ่าเอาไปวาง
ตัวอะไรเนี่ยตกลงตกลงว่าเป็นตัวอะไรครับ
โนบิตะ
ไม่ใช่ตัวอะไรเนี่ย ดูดีๆดิ
ไม่ คาปิบาร่า
คาปิบาร่า
เอาไปวางก่อนเค้กเดี๋ยวเละเทะค่ะ
โอเคครับ
อ่า อ่า ขอบคุณของขวัญจากทุกๆคนนะคะ ที่เอ็นดูน้องอั่งเปานะ อ่า โอเคนะแบบโอเคนะ
โอเคครับ
อืม แกะเลยเหรอ อ่ะโอเคส่วน